คลิปนี้พี่มิ้มจะพาทุกคนนะคะมาทำ NLP ในภาพที่เราได้เตรียมไว้ และคำจำกัดความของความสำเร็จที่เราได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีย้อนกลับไปดู2คลิปนี้ได้เลยนะคะ พอเรามีภาพแห่งความสำเร็จและคำจำกัดความในความสำเร็จของเราเรียบร้อยแล้ว ในคลิปนี้นะคะให้เราลองหาท่าทางแห่งความสำเร็จที่เราทำบ่อยๆ ไม่ได้เป็นท่าที่ไกลตัวนะคะ ลองย้อนกลับไปสังเกตตัวเองว่า เวลาที่เราสำเร็จในบางสิ่งบางอย่าง รู้สึกดีใจกับบางสิ่งบางอย่าง เรามีลักษณะท่าทางแบบไหน บางคนดีดนิ้ว แล้วพูดว่า yes หรือบางคนกำกำปั้นขึ้นมาระดับหน้าอกตัวเอง หรือบางคนกระโดดดีใจ บางคนเอาสองมือมาทาบที่หน้าอก แล้วสูดหายใจเข้าและออกให้ลึกและช้า และรู้สึกดื่มด่ำกับความสำเร็จนั้น ลองดูนะคะว่าเราเป็นแบบไหน เมื่อเราได้ทั้ง3ส่วนนี้แล้ว ให้เริ่มทำ NLP ได้เลยนะคะ คำว่า NLP ไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวเรา เราทุกคนทำกันอยู่แล้ว เรามีทักษะนี้อยู่แล้ว เพียงแต่เราไม่เคยรู้ว่าสิ่งนี้คือ NLP ค่ะ และที่สำคัญก็คือ เราสร้างทุกเหตุการณ์ในชีวิตแบบไม่รู้ตัวด้วยสิ่งนี้ ให้เราเริ่มทำโดยการเห็นภาพที่เราเตรียมไว้ กับการใช้คำพูดในคำจำกัดความสำเร็จของเรา ว่าเราคือใคร บวกกับท่าทางแห่งความสำเร็จค่ะ ทำได้บ่อยเท่าที่เราต้องการ ในตอนเช้าหลังตื่นนอน กลางวันหรือก่อนเข้านอนก็ได้ หรือทุกครั้งที่เราเข้าห้องน้ำก็ได้นะคะ ยิ่งบ่อย ยิ่งถี่เท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ มันจะมีความเข้มข้น และเมื่อมันเข้มข้นมากพอ มันจะเริ่มเกิดการสร้าง และฝังลงไปในระดับจิตใต้สำนึกของเรา ระยะเวลาที่ทำในช่วงแรก อาจจะทำครั้งละ 1-3 นาทีก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆขยับให้สั้นลงได้ พอมันเริ่มฝังสภาวะแล้ว เราจะเริ่มรู้สึกว่าอยากทำเองโดยอัตโนมัติ ทีนี้การทำครั้งต่อๆไปก็จะเป็นครั้งละสั้นๆ เพียงไม่กี่วินาทีก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำเราจะรู้สึกดีขึ้นทันที สารเคมีด้านดีในสมองจะเริ่มหลั่งค่ะ อย่าลืมไปเล่นกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่มิ้มจะมาบอกว่าทำไมเราต้องใช้ NLP ในการสร้างก่อนที่เราจะลงมือทำธุรกิจที่เรารัก และ NLP คืออะไร เขามีความสำคัญอย่างไร ติดตามกันไว้นะคะ